สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2005 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ คันนี้ได้มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Start นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ มูนรูฟก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กว้างขวางนั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทีนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออีกที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ใครกำลังมองหารถ 5 ประตูสภาพสวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็ขนของได้เยอะนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะ Focus 2.0 Sport ค่ะ เบาะก็สามารถพับได้สะดวกสบายมากๆเลยนะ เอาไว้ขนของค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังพร้อมนะคะ มีสปอยเลอร์หลังค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมกับแอมได้เลยนะคะ ออกรถใหม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ